นี่
เออแยก
อันนี้เรียกขั้นตอนอะไรครับลูก
แยกตัวดุกดุยฮะ
ขั้นตอนย้ายตัวดุกดุยหรือตัวหนอนด้วงหวัง
อ่าคัดแยกตัวยุกอยู่เอาตัวใหญ่ไป
นี่
ไว้ประกอบอาหาร
ไอ้ยายัง
ฮะ เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ส่วนตัวเล็กเลี้ยงต่อ
นี่ครับได้
เอาเฮ้ยครับ ผมเจอ ตัวนี้มัน
มันเป็นเปลี่ยนเป็นตัวหนอนอันนั้นแล้ว
บิ
เอาใส่นี่มาลูก เอาไปใส่
ตัวเล็กมากครับ
เอาใส่กะละมังไหนลูก ไหนพ่อดู
นี่ตัวดุกดุยนี่คือ
ไหนไหนพ่อดู
ตัวเล็กมากครับ
ตัวหนอน
ตัวนี้ตัวเล็กมากครับ
ด้วงหวังที่เขาเอาไป
เลยลูกเออ
เฮ้ยแปลว่าตัวใหม่นะเนี่ย
ประกอบอาหารก็ได้เป็นแหล่งโปรตีนนะครับ
เพราะว่าตัวที่เราซื้อ
อืมใส่ลูกใส่
เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นหนอนตัวเต็มใบดิ้นดุกดักดุกดักอยู่ในนี้
มามาพ่อยกพ่อยก
อันนี้คืออาหารของมันนะครับ นี่ไงว่ามันมีตัวตัวเล็กก็มีนะเนี่ย ตัวใหญ่
นี่ลูกถังกะละมังนี่อันใหม่เราจะได้บันทึกวันเวลาด้วยกันเนี่ย
นี่ นี่ นี่
ครับแป๊บนึงครับ
นี่นี่คือตัวดุกดุย
หาก่อนโอ้โหเจอเจอแล้ว
ดุกดุยก็คือหนอนด้วง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยเยอะครับหาหาตรงกระดึบกระดึบนะครับ
หวัง อะ
หาง่ายง่าย
หาตรงกระดึบใช่ไหมครับ จะเจอตัวใหญ่ใช่ไหมนี่ไง นี่
นี่เจอแล้วครับตรงกระ
ว้าวอ้วนมากเลย บางคนเขาเอาไปล้างน้ำแล้วกินเลยครับเขาบอกมันมันมันหวานหวานครับ แต่ว่าเรายังไม่กล้าครับ
ไม่กินก็เราก็
ตอนนี้เรากำลัง
เอาไว้ประกอบอาหารหรือเลี้ยงต่อให้มันเป็นดักแด้รุ่นแรกอะ
เลี้ยงต่อก่อน
รุ่นแรกอะเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ
โอ้เจอหลายตัวแล้ว
นี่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 ตัวหนึ่งมันดิ้น มันอยู่ในนี้ โอ้โห มันมุด มันหลบ โอ้ ลงไปเลยเยอะเลยหลายตัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมันเออ
สองตัวอยู่รูนั้นน่ะ
แก แก เอ้ย นาย เออเออเออ
นี่มันจะเริ่มเข้าดักแด้นะแม่เนี่ย
เออ เออเออตัวอุ้ย
นี่ครับโห
เอ้ยเอ้ยโอ้ยตัวตัวเอ้ย
กินได้ไหมเนี่ยกล้ากินไหมเนี่ย โอ้พ่อโยนทำไม มันจะตาย
โอ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ย เอาโอ้บอยโยนทำไม
โอ้โหพ่อ ขี้แตกเลย
โอ้ครับอย่าโยน
หัวแตก
ไม่โยนหรอก
โอ้ my god
นี่ นี่
พ่ออย่าโยนมันจะตาย
ดูดิ
ไม่โยนไม่โยน
นี่คือ
อ่า
ต้นบุญตั้งฉายาขึ้นมาเองครับว่าตัวดุกดุย เอาตัวนี้ทำไมปากมันไม่เป็นสีน้ำตาลเหมือนเพื่อนนะ
เอามันวางวางมันอยู่ เดี๋ยวนะ
ปากยังขาวอยู่แปลว่ายังอ่อนอยู่ใช่ไหม ตัวไหนที่เป็นปากสีน้ำตาลแปลว่าเป็นด้วงแก่ พร้อมเข้าฝักครับ วายพ่อตัวนี้อ้าวเจ็บ ตัวนี้บาดเจ็บ
ใช่ตัวนี้บาดเจ็บหัวหลุดแล้วแต่ยังไม่ตาย
ทำไมถึงหัวหลุดล่ะลูก
ก็ว่าโยนมันไง
โอ้ยไม่ใช่หรอกมาดูหัวหลุดได้ไงลูก เอาออกมาเดี๋ยวมันไปเปื่อยใส่ตัวอื่นมันเน่าใส่ตัว
เตะ
ก็
อื่น
เตะ
เจ้าของโยนยังไม่ยอม
แต่